FC ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้พามารีวิว ที่ดินนะครับที่ดิน เป็นที่ทำไร่นะครับทำไร่นะครับ อยู่ตรงข้ามเทศบาลตำบลนายาว ถนนพหลโยธินนะครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัด สระบุรีนะครับ ก็เป็นดินดำฮะดินดำดำ ดำปีเลยนะครับเนี่ยธรรมชาติเลยนะ ดินดำฮะดินดำ แปลงนี้ก็ 1,400 ไร่นะ 1,400 ไร่ ตอนนี้ก็ลงข้าวโพดนะลงข้าวโพด ลงข้าวโพดกับลงอ้อยนะลงอ้อยนะครับ ลงอ้อยปีแรกนะ ด้านนี้ก็ลงข้าวโพดนะ เวิร์กนี้ทั้งหมดนะเวิร์กนี้ทั้งหมดนะครับ ดินดำปีเลยนะดินดำปีเลยนะครับ ไร่ละ500,000นะไร่ละ500,000ทุนใดสนใจนะครับ จะทำเกษตรกรรม ก็ สอบถาม มาทางเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ของช่องลุงช้างเฉยๆนะครับ แหล่งนี้ผม ถึงเจ้าของเลยนะครับถึงเจ้าของเลยนะครับ คุยได้เลยนะครับคุยได้เลยพาไปจนถึงบ้านได้เลยนะครับ 1,400 ไร่นะครับ 1,400 ไร่นะครับ ราคาไร่ละ500,000นะครับไร่ละ500,000พื้นที่โดยรวม ทั้งแปลงตอนนี้ก็ลง ให้เขาเช่าลงอ้อยไว้นะครับลงอ้อยไว้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหาสนใจก็พูดคุยนะครับ แต่ ขายยกแปลงขายยกแปลงเจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับ ด้านหลังก็มี คลองผ่านนะครับมีคลองผ่าน จะดึงน้ำมาทำเกษตรก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าแห้งแล้งเนี่ยลงข้าวโพดไม่ได้ฮะตอนนี้ลงข้าวโพดหยอดข้าวโพดไว้นะครับ ท่านใดจะหาที่ลง กัญชาถูกกฎหมายกัญชานะครับติดต่อได้เลยนะติดต่อได้เลยนะครับ ไปคลิปจากช่องลุงช้างนะครับ 0827699494 นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ